Birthday present Snoopy. And my mom made it.
มาสวัสดีปีใหม่ <laughs> สวัสดีปีใหม่เลยสวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขมากนะครับ คุณทุกๆสิ่งมากๆนะครับสำหรับปีนี้แล้วก็ปีหน้าปีนี้ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้ครอบครัวของเพื่อนๆมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญขอให้ร่ำรวยร่ำรวยคิดอะไรก็สมปรารถนานะครับ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆกันทุกๆคนจริงๆครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขจริงๆครับผม
하나, 둘, 셋. 같이 불어주세요, 여러분. 하나, 둘, 셋. 새해 복 많이 받으세요, 여러분. 여러분, 감사합니다, 진짜로.
Oh, every time
สามสิบเอ็ด
You?
I see
Yeah.
Me?
you แค่เพียงหันมามองสบตา
Same?
ใจของฉันก็เริ่มหวั่นไหวเพราะรักเธอ เมื่อเราได้พบกัน วันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร
เพื่อนๆดูนะครับ
จะมีฉันที่ยืนตรงนี้ข้างๆเธอ
Wow. Wow, Charlie, you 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 and me same.
โคเรีย ไฟ ลองกระทอยไฟ
Bye.
โคเรีย
점, 점.
Baby, oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Baby, oh, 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 oh. Oh, every time I see you แค่เพียงหันมามองสบตา ใจของฉันก็เริ่มหวั่นไหวเพราะรักเธอ เมื่อเราได้พบกัน วันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร จะมีฉันที่ยืนตรงนี้ข้างๆเธอ
Oh, every time I see you 그대 눈을 볼 때면 자꾸 가슴이 또 설레어와 내 운명이죠. 세상 끝이라도 지켜주고 싶은 단 한 사람.
ส่วนเขาก็ก็น่ารักนะผมว่าการการทำงานของเราก็คือ แต่ละวันมันก็ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ได้เจอกันมากขึ้น ได้ใกล้กันมากขึ้น มันก็เป็นอะไรที่ดีอะพี่ใช่ผมไม่รู้ว่าจะเขินทำไมนะนึกออกไหม
난 정말 감당하기 힘든 걸 온종일 그대 생각해. 조금 멀리 우리 돌아보지만 지금이라도 난 괜찮아.
Time I see you 그대 눈을 볼 때면 자꾸 가슴이 또 설레어와 내 운명이죠. 세상 끝이라도 지켜주고 싶은 단 한 사람 날 떠나지 말아요. 가끔은 알 수 없는 미래라 해도 날 믿고 기다려줄래요.
โอ้เธอคนเดียวที่ฉัน รออยู่ในหัวใจตลอดมา จะขอมีเธอตรงนี้ทุกเวลา เมื่อเราได้พบกัน วันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร จะมีฉันที่ยืนข้างเธอ Baby oh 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 จะรักเพียงแค่เธอ ทุกทุกสายตาและทั้งหัวใจจะมีเธออยู่ในนั้น Baby oh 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 อยากให้เธอเข้าใจ จะรักและคอยดูแลเธออย่างนี้
ทำอะไรกันอยู่
I love you.
ทำอะไรกันอยู่ ไม่ง่วงเหรอ
융어
ไม่ง่วงเหรอ
융어
이 순 간이 영원하 길.
น้อง น้อง
너?
มัดจุกเหรอ
กินเยอะ
น้อง
밤하늘의 별을 다
โอ้ยแอบซ่าเนี่ยเราอะสักด้วยอะ น้อง
너
น้องสักที่ไหนอะ
น้องสักที่ไหนอ่ะ
น่ารักนะเนี่ยเราอะ
안 된다 고 외치고 싶어.
ไอ้ยะ น้อง
너?
เนี่ยไอ้นี่สักทั้งตัวเลยน้องเด็กคนเนี้ยไม่เบานะเนี่ยเราอะ นั่นแน
그저 내 곁에만 있어줘.
่
떠나 지 말아줘.
นั่นแน่ มี
เจ็ดชาลีโปรเจกต์กามินโปรเจกต์.